อดีตแฟนคลับลุงพลป้าแตนขอเงินบริจาคคืนก็มีสิทธิ์เอาคืนนี่ นะก็เงินของเขาเนี่ย นะครับ นะถ้าเขามองว่าดูแล้วเนี่ยนะเขาอยากจะเอาคืนเขาเอาเงินคืนได้กับเงินของเขาเนี่ย เขาบริจาคไปเขาก็คิดว่า นะ การสร้างพญานาคนั้นไม่ผิดกฎหมายแต่พอเขารู้ในภายหลังอ้าว พญานาค ดันไปสร้างในที่ป่าสงวนมีการแจ้งความดำเนินคดีเขาก็มองว่าอ้าว ถ้าเขารู้ตั้งแต่แรกเขาจะบริจาคหรือไม่พอเขารู้ว่าอ้าวพญานาคก็สร้างไว้ได้เพราะเป็นที่ป่าสงวนตำรวจก็แจ้งความลุงพลนะเขาก็อาจจะมองว่าลุงพลปกปิดความจริงหรือเปล่าเขาก็ขอคืนทำไมจะขอคืนไม่ได้ ลุงพลก็ต้องคืนเขาไปจะไม่คืนได้ยังไงล่ะ อย่าไปฟังทนายความมากบอกว่าขอคืนไม่ได้ทำไมล่ะ อ้าวเขาบอกเอ้าไปสร้างพญานาค นะลุงพลไม่ได้บอกนี่ว่าเราจะไปสร้างพญานาคในป่าสงวนถ้าเขารู้เนี่ยเป็นไง เขาก็จะไม่โอนเงินให้ไปเพราะอะไรเท่ากับสนับสนุนการกระทำความผิดสนับสนุนการบุกรุกป่าเขาก็ไม่ให้ไงพอเขามารู้ตายหลังอ้าวมีข่าวลุงพลโดนหิ้วไปโรงพักข้อหาบุกรุกป่าสงวน เขาก็ขอเงินคืนเฮ้ย มันไม่เหมือนที่พูดไว้นี่ ทำไมคุณไม่บอกล่ะครับว่าคุณจะสร้างพญานาคในป่าสงวนถ้า FC เขารู้เนี่ยเขาคงไม่โอนเงินไปให้หรอกจุกรู เพราะฉะนั้นเขาก็ขอเงินคืนก็เป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลก เงินต่างๆเนี่ยนะเงินอย่างป้าแตนเนี่ยมี FC โอนเงินเข้าไปเขาก็ขอคืนก็ต้องคืนจะไม่คืนได้ยังไงมันเงินของเขา นะครับ ก็ป้าแตนบอกแล้วไม่ได้มีเจตนาในการรับบริจาคและเงินที่เข้าไป นะ ก็ป้าแตนเนี่ยผมฟังข่าวสารนะบอกว่าเขาไม่ได้ไปเปิดบัญชีรับบริจาคมีคนเนี่ยเอาบัญชีของเขาเนี่ยไปรับบริจาคเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะรับบริจาคเพราะนั้นเงินที่เข้าไปก็เป็นไงต้องคืนเขาจะไม่คืนได้ยังไงล่ะ เพราะเราไม่ได้มีเจตนาจะรับบริจาคเลยเราไม่ได้อยากได้เงินจากการบริจาคเรามีรายได้อยู่แล้วถ้าฟังติดตามป้าแตนนะเพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่ได้เจตนารับบริจาคเพราะเราไปแจ้งความไปแล้วมีบุคคลเอาบัญชีธกส.ของเราไปนะรับบริจาคซึ่งเราไม่ได้มีเจตนารับบริจาค ตามคำแนะนำของทนายป้าแตน ไปแจ้งความที่กกอกเพราะนั้นก็เงินที่รับไปก็ต้องคืนนี่ก็คุณไม่ได้มีเจตนารับบริจาค คนที่บริจาคเข้าไปเขาก็หลงเชื่อคิดว่าคุณ ต้องการรับเงินบริจาค แต่พอมาทราบภายหลังคุณไปแจ้งความว่าคุณไม่ได้มีเจตนา อนุญาตให้เอาบัญชีธกส.ไปรับบริจาคแล้ว เพราะฉะนั้นเงินที่เขาจ่ายไปคือเงินที่ จ่ายไปโดยเข้าใจผิดหลงผิด นะมีการแสดงข้อความเป็นเท็จ อะไรต่างๆจากคนที่โพสต์ข้อความเพราะนั้น คุณต้องคืนเงินทุกบาททุกสตางค์คุณจะถอนเงินไปใช้ไม่ได้เลยนะป้าแตน นะครับนะเพราะอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมัดตัวคุณเองเพราะคุณดันไปแจ้งความเอง ว่าคุณไม่ได้อนุญาตให้ใครเอาบัญชีของคุณเนี่ยไปรับบริจาค เพราะนั้นเงินที่เข้าไปคุณต้องคืนครับ เพราะคุณไม่ได้มีเจตนาที่ต้องการรับบริจาคเงินทั้งหมดคุณต้องคืนให้กับประชาชนที่เขา โอนเงินเข้าบัญชีถูกต้องไหมครับ มันมัดตัวเองอ่ะยิ่งคุณดิ้นดิ้นเท่าไหร่ก็มัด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 ยิ่งดิ้นยิ่งมัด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 อัจฉริยะก็แจ้ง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 นะแจ้งทุกวัน นะครับ อันนี้นะครับเป็นการให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชน นะครับ เท่าที่ผมดู ทนายเนี่ยของลุงพลที่ดูเข้าท่าเข้าทางเนี่ยพูดจาเหมือนทนายหน่อยก็เป็นทนายพื้นที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขา อันนั้นเขาพูดจาแบบเข้าท่าเข้าทางหน่อย นะครับแล้วเขาก็ต้องการที่จะให้คดีต่างๆของลูกความเขามันจบ นะพยายามจะเสนออะไรต่างๆให้มันจบมันอะไรต่างๆนะครับเขาต้องการให้มันจบนะคดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจ้างทนายเนี่ยเราควรจะจ้างทนายประเภทนี้ไม่ใช่สร้างเรื่องสร้างราว นะ เราอย่าไปจ้างยุยงส่งเสริมนะให้ฟ้องกลับฟ้องหมิ่นประมาทอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้อย่าเพราะอะไรเพราะเงินทองของลูกความไปอยู่กับทนายหมดไอ้ทนายพวกนี้รวยไปดูหัวเข็มขัดมันนี่ดูกางเกงมันดูเสื้อผ้านี่ โอ้โหตราเตออะไรต่างๆเนี่ยเงินทองของลูกความทั้งนั้นเนี่ยที่มันใส่อยู่อะนะรถ BM รถตู้รถเบนซ์เงินลูกความทั้งนั้นนะ และคุยกับมันปุ๊บเนี่ยต้องฟ้องกลับต้องฟ้องหมิ่นประมาทต้องฟ้องนั่นฟ้องนี่มันเสียเงินหมดอ่ะ เราควรนะครับฝากลุงพลป้าแตนจ้างทนายที่แบบ ที่คนให้คำแนะนำว่าทำยังไงคดีมันจบเราเอาไปทำเวลาไปทำมาหากินควรจ้างพวกนี้ FC ลุงพลป้าแตนเข้ามา นี่มาถามผมนี่ทำยังไงให้คดีมันจบไปเนี่ย นะไม้มาฆ่า พญานาค พระอาจารย์ ฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องไปตีฝีปงฝีปากคดีความก็เพิ่มมาอีก ไม่ต้องไปสร้างศัตรูไม่ต้องไปอวดรู้ไม่ต้องไปข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามแป๊บเดียวคดีจบแล้วเรียบร้อยก็จบก็ไปทำมาหากินตื่นเช้าก็มาลองกองแกงมาลองกองแกงกองแกงกองแกงอะไรก็ว่าไปจบแล้วก็ไปไงรับตังค์ใช้จ่ายไป สรรพากรก็ไม่ต้องมาบ่อยศัตรูก็ไม่เยอะโถไม่นะเนี่ยผมบอกนะหาทนายที่มันประนีประนอมมันคดีมันก็จบคดีก็มากขึ้นมากขึ้น คดีความที่ไปฟ้องอัจฉริยะก็ไปถอนเข้าไปอย่าไปหาเรื่องหาราวไม่ได้ อย่าไปคิดไปเอาชนะ อัจฉริยะ นะฝากลุงพลด้วยดูตัวอย่างทนายสิทธานะคิดจะเอาชนะอัจฉริยะโดนไปกี่คดีแล้ว นะแล้วสิทธาสู้เขาได้ไหมนะอัจฉริยะสู้เขาไม่ได้โดนก็ไปได้หมายจับ2คดียาเสพติด ข้อหาปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอมนำสืบเท็จเบิกความเท็จเนี่ย นะอีกอันก็เรื่องอะไรคนกลางเรียกรับสินบนเนี่ย3แล้วอีกเท่าไหร่ นะแล้วสิทธายังมีสำนวนที่กองปราบอีกลองไปถามเขาดูได้จริงไหมโดนครูปรีชาแจ้งอีก นะเยอะแยะมากมายไม่ไหวแล้วครับมันไม่คุ้มอย่าหาเรื่องหาราวลุงพลป้าแตนเชื่อผม หาทนายที่มันประนีประนอมอย่าไปพูดวันๆก็ฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมท้าทายโอ้โห วิพากษ์วิจารณ์อมรินทร์ทีวี นะทีวีช่องไหนนำเสนอข่าวสิทธา ลุงพลไม่ดีด่าเขาสื่อเสี่ยมสื่อเลวสื่อไร้จริยธรรมโอ้โหที่ตัวเองได้ประโยชน์เป็นไงชม สื่อเขาไม่ได้มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ลุงพลนะ เพราะฉะนั้นฝากทั้งทนายลุงพลแล้วก็ลุงพลนะครับ นะไอ้พวก FC ทั้งหลายนะพวกคุณจะทำให้เขาชิบหายนะจะบอกไว้ นักข่าวใส่แมสเพื่อป้องกันโควิด -19 แล้วโดนกระชากออกเป็นการพยายามฆ่าหรือไม่โอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกโอ้นี่ FC ถามนะ ก็ไม่ใช่พยายามฆ่าหรอกครับ นะก็ไปแจ้งความได้ก็นะก็โดนคุกคามโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือน ก็ไปแจ้งความได้ อาจารย์ปล่อยให้มันฟ้องเยอะๆทนายจะได้รวย นะครับ ทนายสิทธาบอกหนุ่มกรรชัยว่าลุงพลเป็นคนซื่อโอ้โห ลุงพลนี่เป็นคนซื่อไหม <laughs> คนซื่อเนี่ยมันต้องพูดทุกครั้งต้องพูดเหมือนกัน นะส่วนคนพูดไม่เหมือนกันเนี่ยในหลายๆครั้งก็ไม่รู้ว่าคนซื่อหรือเปล่าไม่รู้ ผมมองว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนฉลาดนะแบบที่หนุ่มกรรชัยว่านะเป็นคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่คนโง่อะนะไม่ใช่ชาวบ้านทั่วๆไปตามบ้านนอกคอกนาอะไรไม่ใช่ชาวบ้านอย่างนั้นแกเป็นคน มีเล่ห์มีเหลี่ยม มีลูกล่อลูกชน แบบกรรชัยพูดเป็นคนฉลาด แกรู้หมดจะตอบยังไงอะไร นะ แกมักจะอ้างว่าคนอื่นจำผิดก็แสดงว่าแกเป็นคนมีความจำดีแต่มีข้อสงสัยว่าทำไมแกถึงพูดไม่ค่อยเหมือนกันในแต่ละครั้ง ทำไมถึงพูดไม่ค่อยเหมือนกันอันนี้ก็ไปคิดดูแล้วกัน นะ นะ แกบอกคนอื่นจำผิดพระจำผิดคนนั้นจำผิดแสดงว่าแกน่ะความจำดีแต่แกเจตนาจะพูดให้ไม่เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ไปคิดดูหนุ่มกรรชัยพูดถูกแล้วว่า นายชัยพลเป็นคนฉลาดไม่ใช่คนโง่ เป็นคนมีเหลี่ยมคู นะไม่ใช่คนโง่ไม่ใช่ชาวบ้านทั่วๆไป นะอย่างนั้นไม่มาถึงวันนี้หรอกครับ นะงั้นไม่ดังถึงวันนี้ไม่ธรรมดานะครับเอาง่ายๆนะ รัฐมนตรีหิวแสงมีไหมเยอะแยะไปทั้งรัฐมนตรีทั้งสสที่อยากดังอยากเป็นข่าวเยอะแยะไป พยายามพูดจาอะไรแปลกๆคำแรงๆอะไรจะได้มีพื้นที่เยอะแยะไปรู้ๆอยู่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแล้วพี่น้องประชาชนก็รู้อยู่ว่าเป็นใครยังไงธรรมดา คุณจูนจ้างอาจารย์เป็นทนายนะโอ้ยไม่ต้องมาจ้างผมหรอกครับ คุณจูนก็มีคุณอัจฉริยะเขาดูแลอยู่แล้วเพื่อนผมก็ดูแลเขามีทนายมีอะไรอยู่แล้ว อัจฉริยะเขามีทนายของเขาแล้วทนายในพื้นที่ก็มี ไม่ธรรมดาหรอกครับอัจฉริยะนะอย่าไปดูถูกเขาเป็นทนายนะเอาทนายสิทธาโดนหมายจับมา2 คดีแล้วธรรมดาไหมล่ะไปถามสิทธาได้จริงไหม ทำไมลุงพลต้องร้องไห้ พี่น้องคิดว่าทำไมเขาชอบร้องไห้อ่ะ ก็ร้องง่ายมันก็เป็นไง คนก็สงสารสงสารก็เป็นไง คนก็เมตตา มีคนมาบริจาคเงินช่วยทำบุญอย่างเมื่อวานนี้ดูข่าวก็ทำบุญ10,000อะไรเงี้ยเขาก็ต้องสะอึกสะอื้นหน่อยคนก็ต้องเห็นใจเขาก็ นะ เพราะการร้องไห้คนก็เห็นใจนะแล้วก็เนี่ยคนก็มาบริจาคให้ลุงพลเนี่ยทำบุญอะไรซื้อลูกฟุตบอลอะไรที่โคราชเมื่อวานเนี่ย มันก็เป็นวิธีการของเขาบางคนก็มองว่าเขาเสแสร้งบางคนก็ มองว่าเขาเสียใจตื้นตันใจก็แล้วแต่จะมองคนเกลียดก็มองว่าเป็นไง เจ้าน้ำตาลีลาดราม่าคนที่รักลุงพลก็บอกว่าอะไรนะ เขาตื้นตันใจเขาเป็นคนซื่อ เป็นคนอ่อนไหวก็แล้วแต่มันมองได้สองอย่างคนเชียร์ลุงพลก็บอกว่าเขาตื้นตันใจเขาถูกใส่ร้ายเขาเป็นเหยื่อ นะ นะก็หลายๆคนก็มองดูนะครับว่าลุงพลตกลงเป็นเหยื่อหรือเป็นอะไรครับ หรือเป็นผู้ล่าไม่แน่แล้วแต่คนรักก็บอกเป็นเหยื่อ นะคนไม่รักก็บอกเป็นผู้ล่าเป็น predator ก็มองได้สองมุม นะครับก็แล้วแต่